สวัสดีครับ รู้ไว้ก่อนเสียตังค์กับผมแอดมินจุ๊บวันนี้นะครับ กับเจ้ารองเท้า Altra Paradigm ห้า คู่นี้ครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับรบกวนกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราชาว Runnercart นะครับ Altra Paradigm ห้า นะครับเป็นรองเท้าสายถนนที่มี support หนาที่สุดนะครับของทาง Altra นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากรายการที่มีชื่อว่า Badwater หนึ่งสามห้า นะครับซึ่งเป็นรายการแข่งขันที่โหดมากนะครับ โดย หนึ่งร้อยสามสิบห้า ไมล์กับ สองร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร ในสภาพอากาศที่ย่ำแย่มากๆนะครับ กว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ ใน Death Valley นะครับผม และบนถนนบางจุดเนี่ยสามารถทำให้ยางของพื้นรองเท้าเนี่ยละลายได้เลยนะครับ และท้ายคลิปนะครับผมจะมาบอกว่า สี่ ข้อที่เพื่อนๆจะต้องรู้ก่อนเสียตังค์กับเจ้า Altra Paradigm ห้า คู่นี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาเริ่มกันที่สเปคกันก่อนนะครับ ผู้ชายนะครับ stack height ส้นเท้าอยู่ที่ สามสิบมิลลิเมตรนะครับหน้าเท้า สามสิบมิลลิเมตร drop ศูนย์ครับเบอร์ เก้า ยู เอส อยู่ที่ สามร้อยสิบแปด กรัม ผู้หญิงนะครับ stack height ส้นเท้าที่ สามสิบมิลลิเมตรนะครับหน้าเท้า สามสิบมิลลิเมตร drop ศูนย์เบอร์ แปด ยู เอส อยู่ที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด กรัมนะครับเทคโนโลยีที่มากับรองเท้าคู่นี้นะครับ upper นะครับเป็น Engineer Made ที่วางโครงสร้างผ้า mesh ให้มีความสบายระบายอากาศได้ดี Balance Cushioning นะครับความสูงระหว่างพื้นรองเท้าบริเวณส้นเท้าและหน้าเท้าเท่ากับศูนย์นั่นหมายความว่าพื้นรองเท้าตั้งแต่ส้นเท้าจนถึงหน้าเท้า มีความสูงเสมอกันมีลักษณะตามธรรมชาติของเท้ามนุษย์ ช่วยลดแรงการกระแทกในขณะวิ่งและส่งเสริมให้ท่าวิ่งดูดีและเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น Foot Shape Toe Box ออกแบบ Toe Box ให้มีความกว้างพอดีสำหรับนิ้วเท้า และเหมาะกับรูปเท้าเพื่อความมั่นคงในขณะวิ่งเร็ว Altra EGO นะครับ midsole ที่บางลงแต่เพิ่มประสิทธิภาพการตอบสนองที่ดีขึ้น Foot Pod เทคโนโลยี midsole และ outsole ที่วาง pattern ตามรูปกระดูกเท้านะครับ สามารถรองรับการกระแทก และยังเป็นมิตรกับเส้นเอ็น แล้วก็โครงกระดูกเท้าของเรา Guiderail นะครับทำหน้าที่เหมือนเป็นรางรถไฟนะครับใส่บริเวณอุ้งเท้า ช่วยพยุงไม่ให้ข้อเท้าบิดเข้ามาข้างในมากเกินไปนะครับและลดการลงน้ำหนักได้ดี Stabilize Pod นะครับแผ่น Stabilize สาม จุดที่ outsole ทำหน้าที่ช่วยป้องกันเท้าล้ม และนี่คือ สี่ ข้อนะครับที่เพื่อนๆจะต้องรู้ไว้ก่อนเสียตังค์กับเจ้า Altra Paradigm ห้า คู่นี้นะครับ หนึ่ง Guiderail นะครับตัวหุ้มส้นเท้าบริเวณด้านในนะครับทำหน้าที่เป็นไกด์บอกการวางเท้าช่วยการพยุงข้อเท้าไม่ให้บิดเข้าไปด้านในมากเกินไปนะครับ สอง Stabilize Pod นะครับวางไว้จุดสำคัญ สาม จุดใต้ฝ่าเท้าช่วยป้องกันเท้าล้ม สาม Midsole EGO พื้น midsole ที่เป็นเจ้าประจำของความเด้ง และช่วยส่งแรงวิ่งได้ดีนะครับมีความหนาแต่ไม่ยวบ สี่ Altra Paradigm ห้า นะครับเป็นรองเท้าพื้นหนาที่มี support แรงกระแทกและพยุงข้อเท้า สามารถใส่ได้ทั้งคนเท้าปกติและเท้าล้มเท้าแบนนะครับ ใส่ได้ทั้งวิ่งระยะสั้นและระยะยาว และนี่นะครับคือทั้งหมดของ สี่ ข้อที่เพื่อนๆจะต้องรู้ไว้ก่อนเสียตังค์กับเจ้า Altra Paradigm ห้า คู่นี้นะครับ และสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจสั่งซื้อนะครับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้ารับชมสินค้าได้ที่เว็บไซต์ runnercart dot com ของเรานะครับ แล้วกลับมาพบกับผมกันใหม่นะครับในคลิปหน้า สวัสดีครับ